พลังงานที่เข้ามากำลังหล่อหลอมมนุษยชาติอย่างไร สวัสดีคุณที่รัก เราคือสภาผู้พิทักษ์แห่งแสงสว่าง เรามีข้อความสำหรับมนุษยชาติเช่นเคย รู้สึกเป็นเกียรติเสมอที่จะถ่ายทอดข้อความเหล่านี้ ผ่านตัวกรองความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเลนแห่งความหวัง เรามีความยินดีที่จะยืนยันอีกครั้ง และยืนยันว่า ในความเป็นจริง มีพลังงานใหม่ พลังงานที่เราจะกล่าวได้ว่า แปลกใหม่ในหลายๆด้าน มนุษย์ไม่รู้จักพวกเขามาพันปีแล้ว พลังงานเหล่านี้กำลังเดินทาง กลับเข้ามาในอาณาจักรนี้ สิ่งที่พลังเหล่านี้กำลังทำอยู่ คือพวกมันทำให้เกิดการหมุนเวียนของสิ่งแปลกปลอม หรือการสั่นคลอนครั้งใหญ่ ไม่เพียงแต่ภายในตัวบุคคลเท่านั้น แต่ยังรวมถึงภายในกลุ่มมนุษย์ด้วย และเราจะเสริมว่ากลุ่มต่างๆมากมายที่อยู่บนไกอาที่สวยงามของคุณ การซึมผ่านนี้เป็นการขจัดพลังงานเก่าที่หนาแน่นกว่า ซึ่งไม่ได้ให้บริการคุณ และนั่นคือการเรียนรู้ที่จะรวมพลังที่สูงกว่านี้ เข้ากับตัวตนของคุณ มีคลื่นกระทบคลื่น คลื่นแสง ถ้าคุณต้องการ ของพลังงานที่ปกคลุมโลกของคุณ เป็นเวลาหลายเดือน สิ่งที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้คือ สิ่งนี้เราจะเรียกมันว่ารุนแรง แต่อยู่ทั่วไปทุกคนทุกแห่ง คลื่นพลังงานที่ครอบคลุมมากขึ้น และคลื่นแต่ละลูกก็มีจุดมุ่งหมาย คลื่นแสงก่อนหน้านี้ที่เคยผ่านเข้ามาในอดีตของคุณ สิ่งเหล่านี้จะช่วยชะล้างออกไป ช่วยให้กระจ่างและเปลี่ยนพลังงานเก่า เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับแสงใหม่นี้ ปลุกพลังให้ตื่นขึ้นอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้นำเรากลับไปสู่ข้อความก่อนหน้านี้ที่เราได้แบ่งปันกับมนุษยชาติ เกี่ยวกับแสงสว่างใหม่ที่กำลังเกิดขึ้น แสงนี้เป็นแสงอรุณแห่งจิตสำนึกที่สูงขึ้น เป็นแสงสว่างสำหรับผู้ที่ตื่นตัวและตื่นตัวอยู่ จะช่วยให้คุณมีสติสัมปชัญญะในระดับสูงไปอีก แต่สำหรับผู้ที่ยังค่อนข้างหลับอยู่ ราวกับว่าแสงนี้จะเรียกพวกเขาให้เปิดตาฝ่ายวิญญาณ เพื่อนรักโปรดเข้าใจว่า กระบวนการปลุกให้ตื่นสำหรับแต่ละคน แต่ละบุคคล มีความพิเศษเฉพาะตัว เป็นกระบวนการที่คลี่คลายไปพร้อมกับความดีที่ยิ่งใหญ่สูงสุด และจังหวะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีทางถูกหรือผิดที่จะตื่นขึ้น หรือไม่ควรแนบมากับไทม์ไลน์หรือกรอบเวลาใดๆ เป็นการเดินทางส่วนบุคคลยืนเป็นเสาแห่งแสงสำหรับบรรดาผู้ที่ตื่นอยู่ ดังที่เราได้กล่าวไว้ในอดีต นี่เป็นคำเชื้อเชิญสำหรับคุณที่จะรักษาความสว่างของคุณให้นิ่ง และมั่นคง คุณยืนเป็นกระโจมไฟที่ส่องแสงของคุณไปยังพื้นที่อันไกลโพ้น แม้จะเอื้อมมือออกไปในดินแดนที่มืดมิด และด้วยแสงที่เจิดจ้าที่เสถียรนี้ คุณช่วยนำผู้คนไปสู่แสงสว่าง คุณคือเสาหลักของแสงสว่าง คุณไม่รับผิดชอบต่อการที่คนอื่นตื่นขึ้น แต่คุณมีหน้าที่รับผิดชอบต่อแสงที่คุณส่อง ความสว่างและความสวยงามของแสงนั้น นี่คือสิ่งที่คุณได้มาทำที่นี่ นี่เป็นส่วนหนึ่งของบทบาทของคุณ มันไม่เกี่ยวกับการพาคนอื่นๆผ่านการปลุกในลักษณะที่เหมาะสมกับคุณ เกี่ยวกับการเป็นแสงสว่าง เพื่อช่วยส่องสว่างเส้นทางของพวกเขา มันเป็นเรื่องของพื้นที่ว่างสำหรับพวกเขา ในขณะที่พวกเขาประสบกับความสั่นสะเทือนนี้ ซึ่งเราพูดถึงการซึมซับนี้ การสั่นคลอนในบางครั้ง อาจต้องเผชิญกับบาดแผลในใจ ซึ่งจำเป็นต้องก้าวข้ามความท้าทายแบบเดิมๆ หรือรูปแบบที่มักจะหวนกลับมา แต่การสั่นคลอนยังมาพร้อมกับการรับรู้ที่ยิ่งใหญ่ ว่าพวกเขาเชื่อมโยงของแสงภายใน พลังภายในของพวกเขา ยังจะส่งมอบผลลัพธ์ที่สวยงาม ทั้งสำหรับบุคคลและส่วนรวม นี่คือสิ่งที่เราเห็นมนุษยชาติ มีวิวัฒนาการก้าวผ่านเกือบตลอดปีที่ผ่านมานี้ เรายืนเคียงข้างคุณ เราปรบมือให้กับความกล้าหาญของคุณ ความยืดหยุ่นของคุณ ความยืดหยุ่นของมนุษย์ ถือเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่แข็งแกร่งที่สุดของคุณอย่างแท้จริง และเป็นสิ่งที่ได้รับการยกย่องอย่างกว้างขวาง คุณเป็นที่รักในที่แห่งความรักอันยิ่งใหญ่ ขอขอบคุณ สภาผู้พิทักษ์แหล่งกำเนิด